ครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับบักโป่งไทยบ้านนะครับวันนี้มาที่สนามช้างอารีนานะครับผม วันนี้ เราจะมาที่ช็อป ช็อป ช็อปนะครับผมช็อปช้างอารีนาครับผมมาดูที่มาดูเสื้อสองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับ ซึ่งจบไปเล็กจบเล็กแรกแล้วนะครับ เราก็อยู่ที่จ่าฝูงนะครับผม จ่าฝูงไร้พ่ายอยู่นะครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ ช็อปแล้วนะครับผม ด้านหลังของเราก็จะเป็นเสื้อ ฉลองสามแชมป์นะครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ โหดจัด อันนี้ก็จะเป็นเสื้อร่มนะครับผม ของบุรีรัมย์ เสื้อผู้รักษาประตู ตัวนี้ก็จะเป็น สีฟ้ามินนะครับเสื้อ เยือนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีกรม เสื้อเหย้า ส่วนสีดำก็จะเป็น เสื้อเติร์ดนะครับ ส่วนสีกรมกับสีครีมนะครับผม ก็จะเป็นเสื้อสองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็มาดูมุม ต่างๆนะครับผมของที่ระลึกนะครับผม ห้อยพวงกุญแจ สติกเกอร์นะครับ มุมนี้ก็จะเป็น ผ้าพันคอบุรีรัมย์นะครับผ้าลายผ้าขาวม้า รองเท้านะครับ เราก็มาดูลายเสื้อ กันให้ชัดนะครับ เสื้อ บุรีรัมย์อีสปอร์ตนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ เสื้อ เติร์ดแล้วนะครับสั่งไซส์ เอส นะครับ ไปหนึ่งตัว บ๊ายบาย